ครับผม วันนี้ก็มาตกเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ เบ็ด คันเดียวนะครับ คันเดียว เหยื่อแล้วก็นี่ครับดูปลาก่อนครับ นี่ครับได้อยู่นะครับ คือวันนี้ผมจะมา แนะนำ ความรู้นะครับ นี่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยครับสดๆร้อนๆครับนี่ครับ นี่ครับ โดน ปลากดปักนะครับ ปัก ปักเมื่อประมาณสักยี่สิบนาทีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วนะครับ มาดูวิธีแก้ครับ ถ้าเราโดน ปลากด ปักมือปักอะไร ปักตรงไหนก็ได้ครับ ตามร่างกายเราเนี่ยครับ วิธีนี้อาจจะใช้ได้กับปลาดุกปลาขยงด้วยนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้มันปวดน้อยที่สุด หรือ ปวดแค่ไม่นานนะครับ ปวดแค่ห้าหกนาทีก็จะหายไปนะครับ คือผมใช้วิธีนี้นะครับ เป็นหลักการเดียวเลยนะครับ หลักการเดียวกันกับไอ การดูดพิษงูเลยครับ เมื่อกี้ผมโดนปักตรงนี้นะครับ ปักเข้าลึกมากเลยนะครับ ปักเข้าประมาณนี้ได้นะครับ ประมาณสักหนึ่งเซนเกือบเกือบสองเซนได้อยู่นะครับ ปักผมก็ถอนออกนะครับ ดึงเงี่ยงมันออกผมก็ดูดเลยครับ ผมใช้ปากนี่แหละครับ ดูดเลือดออกให้มากที่สุดครับ ดูดดูดพยายามดูดออกให้มากที่สุดครับ ปักเสร็จก็ดึงออกแล้วก็ พยายามดูดเลือดออกให้มากที่สุดครับ ดูดออกให้มากที่สุด เท่าที่จะออกได้ครับ ดูดดูดดูดนะครับ ใช้ปากเรานะครับ ดูด ดูดเลือดออกให้มากที่สุดนะครับ พอเรา ดูด เราคิดว่าเราดูดเลือดออกมากที่สุดแล้วก็ มันก็จะปวดอยู่ประมาณสัก ห้านาทีนี่แหละครับ แล้วมันก็จะไม่ปวดเลยครับ มันจะหายไปเลยนะครับ มันจะไม่ปวด แบบเป็นชั่วโมงหรือเป็นอะไรครับ มันจะปวดแค่ห้านาทีหรือไม่น่าเกินสิบนาทีครับ แล้วมันก็จะหายไปครับ มันจะหาย มันจะจางไปเลยนะครับ วิธีนี้ ใช้ได้ผลนะครับ อันนี้ผมเจอกับตัวเองนะครับ นี่ครับ รอยเลือดที่ผม ดูดทิ้งนะครับ ดูดดูดเลือดตัวเองทิ้งครับ ปักเมื่อกี้นะครับ พลาดครับ พลาดมาปัก ปลาดิ้นนะครับ ดิ้นมาปักครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ ดูดเลือดออกให้มากที่สุดครับ เท่าที่จะออกได้ครับ ดูดออก ดูดออก มันก็จะปวดไม่นานครับ แต่ปวด ปวดน้อยลงนะครับ ปวดแค่ ห้านาทีสิบนาทีแล้วมันก็จะจางเลยนะครับ จะไม่ปวดมากครับ ปวดแค่เบาๆนะครับ นี่เป็น ส่วนตัวเลยครับ ส่วนตัวของผมเลยนะครับ ดูดเลือดออกให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะดูดออกได้นะครับ ดูดดูดดูด คือดูดเลือด ดูดเมือกมันนะครับ ดูดออกครับ ใช้ปากเราดูด โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ครับผม